จะพาไปดูผ้าทอสวยๆนะครับ เป็นผ้าทอตีนจกหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของอำเภอรองจังหวัดแพร่นะครับ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน ติดตามได้จากรายงานครับ
อำเภอลองจังหวัดแพร่เป็นแหล่งผลิตผ้าทอที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ผ้าทอของเมืองลองมีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร โดยเฉพาะผ้าตีนจก งานฝีมือที่มีความประณีตสวยงามและมีเอกลักษณ์ สืบสานกันมาหลายร้อยปี ด้วยลวดลายสีสันที่ละเอียดอ่อน แสดงถึงคนล้านนาที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและอ่อนหวาน อาจารย์โกมลพานิชพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าโบราณชาวอำเภอลอง ได้สนับสนุนและส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นเมืองลอง หันมาฟื้นฟูการทอผ้าซิ่นตีนจกลายโบราณ เพื่ออนุรักษ์ลวดลายและส่งเสริมอาชีพ และได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทอผ้าของเมืองลอง
ความโดดเด่นของผ้าตีนจกอำเภอลองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของผ้าไทยโยนกเนาะ ซึ่งเป็นกลุ่มของไทยยวนนะครับซึ่งตัวตัวผ้านี้จะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือหัวซิ่นก็คือเอวของผ้าซิ่นตัวซิ่นก็คือลายขวางทั้งหมด และล่างสุดก็เป็นตีนซิ่น บังเอิญว่าตีนซิ่นตัวนี้มันมีเทคนิคของการทอผ้าที่ว่าดึงเส้นฝ้ายจากข้างล่างขึ้นข้างบน สลับกันไปมาภาษาล้านนาเรียกว่าจกขึ้นมาเนาะก็เลยเรียกซิ่นตัวนี้ว่าซิ่นตีนจกที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเมืองลองคือผ้าทุกผืนที่นี่จะมีลายเซ็นของคนทออยู่ ภาษาล้านนาก็จะเรียกว่าคนที่นี่จะเรียกว่าหมายซิ่น ก็คือเครื่องหมายของผ้าซิ่นนะตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนที่เมืองลองค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าเมืองอื่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผ้าโบราณทั้งหมดจะมีหมายซิ่นหมดเลยครับอันนี้ก็คือจุดเด่นครับ
ภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงงานจิตรกรรมฝาผนังจำลองจากวัดต้าม่อน ที่แสดงถึงการแต่งกายของสตรีเมืองลองในอดีต และผ้าโบราณจากเมืองลอง ซึ่งมีลวดลายเหมือนภาพจิตรกรรมฝาผนัง และมีการจัดแสดงผ้าซิ่นตีนจกจากแหล่งต่างๆ ให้คนในท้องถิ่นได้เรียนรู้ และมีส่วนของร้านค้าจัดจำหน่ายผ้าตีนจกลายโบราณ ผ้าโบราณทำใหม่พร้อมทั้งเสื้อผ้าสำเร็จรูปทันสมัย และผลิตภัณฑ์จากผ้าที่มาจากชุมชน
ก็เป็นอาชีพที่สองเนาะหลังจากเขาทำเกษตรกรกันก็ถือว่าผ้าตีนจกเนี่ยสมัยที่เฟื่องฟูมากๆเลยผู้ชายก็ยังทอผ้าหมดนะครับทั้งเมืองเลยนะครับ ปัจจุบันก็ตั้งแต่ปัญหาโควิดมาทุกอย่างก็เบาบางลงนิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่สร้างเศรษฐกิจดีก็คือว่าช่วยช่วยทำให้ชาวบ้านนี่มีอาชีพเสริมที่ค่อนข้างมั่นคงครับ
ทำกับแกนี่มันสามสิบกว่าปีมาแล้ว <laughs> ที่คนอื่นเขาก็ทำเขาก็รับจ้างบางทีคนเขาก็ทอขายคนเดียว ทอขายแล้วก็ไปขายหาส่งคนเดียว แต่อย่างนี้เราสบายอ่ะ ทอไปก็ได้เงินมาเลย
ผ้าตีนจกเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของอำเภอลอง โดยมีการใช้เทคนิคพิเศษในการทอ คือการจกฝ้ายจากด้านล่างขึ้นด้านบน เพื่อให้เกิดลวดลายตามที่ต้องการ แต่ละผืนจะใช้ระยะเวลาในการทอหลายวันติดต่อกัน จึงเป็นผ้าทอที่มีความประณีต มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้ผ้าตีนจกเมืองลอง เป็นที่นิยมของผู้ชื่นชอบผ้าสิ้นล้านนา การอนุรักษ์สืบสานผ้าทอโบราณของอำเภอลองจังหวัดแพร่ นอกจากจะเป็นการสืบสานการทอผ้าให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน ณัฐนันท์ปัญญา NBT เชียงใหม่รายงาน